สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็เสียงอาจจะแปลกๆแตกๆนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับพี่ๆไม่สบายนะครับก็ถ้าเกิดเสียงแปลกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอาจจะมีเสียงไอรบกวนบางรอบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับเป็นแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ สิบสาม เดือน ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเนาะสายเจาะอาจจะไม่มานะครับแต่ก็ได้เฮกันในสายรูดทั้งในรอบ วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์นะครับเมื่อวานนี้ หวยลาวสตาร์ผมให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกนะครับ หนึ่งแปดสองสามศูนย์นะครับดูดิ ศูนย์สี่ก็ให้เนาะศูนย์สองก็ให้ศูนย์ห้าก็ให้แต่เข้ามาสามศูนย์ นะครับ ก็ใครรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่สามศูนย์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้ศูนย์กับหกผลที่ออกห้าหนึ่งหนึ่งหกเก้า ก็ใครรูดที่หกเข้าไปที่หกเก้านะครับก็ มาสายรูดเนาะทั้งสองรอบเลยนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับวันที่สิบสามนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ใหญ่นะครับให้คำแนะนำนะครับผม หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆในวันจันทร์เนาะผมได้เลข หนึ่ง แล้วก็เลขเจ็ดนะครับพี่ๆสายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขเจ็ด หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดแปดนะครับผม สามตัวให้ไปที่หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ วันนี้ขอให้มาในตัวเจาะนะครับพี่ๆ นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับผม ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับก็คือเลขศูนย์กับเลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่งนะครับ หกห้า หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ สามตัวให้ไปที่ ศูนย์หกห้านะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับพี่ๆเนาะขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับช่วงนี้ก็ลาวพัฒนา ก็รู้สึกว่ามาแบบทั้งเบิ้ลทั้งหามนะครับอย่างล่าสุดนี่ก็มาทั้งหนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าห้านะครับเนาะไปไม่เป็นเลยนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาท่านใดที่ชื่นชอบนะครับติดตามก็เดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาส่วนคลิปลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี ขออวยพรให้พี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ